การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรค่ะ ปัจจุบันถือว่าเป็นเทรนด์การท่องเที่ยวที่มาแรง เพราะนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชมความงามตามธรรมชาติ และได้สูดอากาศบริสุทธิ์แล้ว นักท่องเที่ยวยังได้รับความรู้ด้านการเกษตรกลับไปอีกด้วยค่ะ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรค่ะ ถือว่าเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจในปัจจุบัน เพราะการท่องเที่ยวแบบนี้เป็นการมุ่งเน้นการเรียนรู้วิถีการเกษตร ที่เน้นการมีส่วนร่วมของนักท่องเที่ยวในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ และที่ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษยังเป็นสถานที่ที่เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับเด็กนักเรียน จากโรงเรียนทั้งในและนอกจังหวัดศรีสะเกษเพราะนักเรียนจะได้เข้ามาเรียนรู้ด้านการเกษตรตามฐานการเรียนรู้ทั้ง 10 ฐาน ซึ่งแต่ละฐานก็จะให้ความรู้แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้แนวคิดของผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนายธวัชชัยนิ่มกิ่งรัตน์คืออยากจะให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อน เป็นปอดของคนศรีสะเกษรวมทั้งยังเป็นที่สร้างอาชีพให้กับคนที่สนใจ ที่จะเข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเกษตรอีกด้วย
แนวคิดก็จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งเรื่องของมลภาวะ ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นปอดของเมืองศรีสะเกษ นะครับ สอง ชาวบ้านมาท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากได้พักผ่อนแล้วเนี่ย ชาวบ้านจะได้ความรู้เพื่อสุขภาพ หรือเอาไปเป็นอาชีพได้เลย เพราะว่าตรงนี้อาจจะเปรียบเป็นเสมือนอุทยานของเทคโนโลยีการเกษตรที่กรมวิชาการวิจัยเสร็จ แล้วเอางานวิจัยทั้งหมดเนี่ย มาใส่รวมไว้ที่ตรงนี้ ชาวบ้านพอมาเจอเห็น เอ้ยทำได้ยังไง พอทำได้ยังไงเนี่ย เขาก็อยากรู้ พออยากรู้เนี่ยก็ดูแค่จบที่ตรงนี้เลย มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะได้ประโยชน์ว่า ชาวบ้านไม่ต้องไปไกล แล้วก็ได้หลายเทคโนโลยีทีเดียว
และถ้านักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะมาพักค่ะก็มาได้ เพราะที่ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษมีบ้านพักไว้บริการนักท่องเที่ยวในราคาที่ย่อมเยา โดยตั้งแต่ในช่วงเช้านักท่องเที่ยวสามารถมาออกกำลังกาย หรือปั่นจักรยานก็ได้ค่ะ ก็จะมีจักรยานให้ยืมโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และนักท่องเที่ยวยังจะได้ชมความสวยงาม และถ่ายรูปสวยๆกับทุ่งดอกไม้นานาชนิด ส่วนในช่วงเย็นที่ด้านหลังของศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษก็จะมีอ่างเก็บน้ำหนองชี ซึ่งก็จะมีนกเป็ดน้ำนับพันตัวที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ ออกมาให้เรายนโฉม เรียกว่าธรรมชาติสุดๆ เห็นอย่างนี้แล้วนักท่องเที่ยวที่อยากจะใกล้ชิดกับธรรมชาติ อยากมาสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ต้องมาสัมผัสกันให้ได้ รับรองค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดได้มาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรที่ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษที่นี่แล้ว จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ที่สำคัญที่นี่จะมีดอกไม้รองรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาชมได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวล่ะค่ะ